อันนี้คืออะไรเนี่ย
อาจารย์
พระหรือพระเหรออย่างนี้เขาไม่เรียกพระหรอก
เรียกอะไร
พระ ใหญ่ พระพระอาจารย์อะไรอ่ะ
หลวงปู่เข็ม
หลวงปู่เข็ม
หลวงปู่เข็มแห่งวัดเขาอิโต้ขว้างเป็ด นี่หลวงปู่เข็มนับถือมาก
อืม
หลวงปู่เข็มโอ้โหพูดแล้วขนลุก
หนาว
ปวดขี้ พุทธคุณนี่ตอนที่ท่านยังไม่มรณภาพหลวงปู่เข็มต้องการแสดงอภินิหารต่อหน้าศิษยานุศิษย์ประมาณสามหมื่นกว่าคน
ทำไงบ้างอ่ะ
กองไฟ
อืม
ถ่านแดงๆยาวประมาณแปดเมตร
แปดเมตร
หลวงปู่เข็มยกมือขึ้นมาพุทธังอรัตนานังธัมมังอรัตนานังสังฆังอรัตนานัง
เป็นไง
กองไฟยาวประมาณสิบสองเมตร
เมื่อกี้บอกแปด เมื่อกี้บอกแปดเมตร
กี่เมตร
แปดเมตร
มันลาม
อ๋อมันลาม อ๋อ
กองไฟยาวประมาณสิบห้าเมตรเนี่ยพูดไปงั้น
โอ้ยยาวยาวไปใหญ่เลยอันนี้รีบรีบเล่าเลยจะจะไม่สาราวัดซะ
กองไฟยาวประมาณสิบห้าเมตร
เออ
หลวงปู่เข็มก้าวลงกองไฟ
เฮ้ยพระเนี่ยนะหลวงพ่อเข็มอะ
เออ
ไฟแดงๆเลยนะก้าวเดินกองไฟ
หลวงปู่เข็มก้าวลงกองไฟก้าวแรกไม่เป็นไร
เฮ้ย
ก้าวต่อไปไฟเริ่มไหม้สบง หลังจากนั้นหลวงปู่เข็ม หงิกอยู่อย่างนี้
เออ
ใครเห็นก็ว่าตาย
โอ้ไม่ตาย
ตายนี่ เหลือแต่กระดูกเชิงกรานเท่านั้นที่ยังไม่ไหม้
อ๋อเหรอ
หลานชาย
เออ
ไปนำเที่ยวกับเพื่อน
แสดงว่าองค์นี้ได้สร้างมาจาก
กระดูกหลวงปู่เข็ม
โอ้ยัง ยังนับถืออีกเหรอเนี่ย
โอ้ อาจารย์เลย
เออ
หลานชาย
หลานชาย
ไปนำเที่ยวกับเพื่อน
เออ
ไปทางเรือ
อ่า
ไปกันห้าสิบกว่าคนเรือล่ม
เรือล่มตายกันหมด
ตายหมด
เออหลานน่ะ
จมคนแรก
จมเพราะว่ายน้ำไม่เป็น
พระองค์ขนาดนี้มึงลอยได้เหรอ
เอออันนี้เออ
เออ
เออมามาเลย
รู้จักเจ๊สีไหม
เจ๊สีอยู่ไหนนะ
เจ๊สีขายส้มอยู่ข้างหอนาฬิกาจังหวัดราชบุรี
ผมยาว
ผมสั้น
ๆราชบุรีเจ๊สีใช่ป่ะ
เออขายต้ม
ขายส้มเมื่อก่อนแกขายทุเรียน
ไม่ใช่เมื่อก่อนขายเงาะ มั่วแล้วเนี่ย
แหมมึงให้กูถูกสักอันก็ไม่ได้เนอะเออมึงก็มีทุเรียนแจกทั้งลูกเลยให้กูถูกมึงดิ
เจ๊สีขายต้มอยู่ข้างหอ
เจ๊สีเนี่ยแม่ไม้
ไม่มีผัว
โอ้ ย ก็ให้กูสักอันดิ แกชอบขี่จักรยาน
ขี่มอเตอร์ไซค์
อ่าเจ๊สีว่าเราต่อ
เจ๊สีขายส้มอยู่ข้างหอนาฬิกาจังหวัดราชบุรี
เออ
เป็นลิตรสีดวงทวารหนักหนักประมาณสี่กิโลกรัม
สี่กิโลกรัมนี่เดินจะเดินอย่างนี้เลยเนี่ยเดิน
โอ้โห ไปไหนมาไหนเดินอย่างนี้ลุกก็โอยปวดก็โอยนั่งก็โอย
แล้วทำยังไงอะ
มาหาผม
เป็นไงเจ๊สี
กองไฟประมาณแปดเมตร
เฮ้ย ไปแล้วแล้วหลวง ปูเค็มแล้วทำไง
อ้าวนี่หลวงปู่เข็มผมใช้ช้อนขูด
เออแกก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 
ขูด ขูดนี่เอาเอามือมาลองมือมาลองขูดลองลองนี่
เออ มันจะมีอ๋อมีผงออกมา
ขุยกระดูกของหลวงปู่เข็ม ผมบอกว่าเอาไป ใส่น้ำเปล่านะ
เออ
เช้ากลางวันเย็นแล้วก็ตั้งนะโมสามจบ
เออ
พุทธังอรัตนานัง
สังฆังรัตนังธัมมังรัตนัง
มึงไปจำมาจากไหนอะ
ใครใครก็ท่องได้พอท่องเสร็จปั๊บ
ให้ดื่มน้ำ
อ่า
เช้ากลางวันเย็น สามเดือนตอนนี้ไปดูเจ๊สี
เดินปลอเชียว
ตายดิ อ้าว ประธานโทษมึงแดกน้ำเปล่าสามเดือนมึงอยู่ยังไง ไม่ตายยังไงข้าวปลามันไม่กินมันโง่ไงเจ๊สีอะ